นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชคนนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนตนาคีปีสัจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานโมคชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาทินาคโกลคันทุกชยชยกัจจคนนตุรงสุการปุชงสีหาปิยกติปาชยชยวรุณโมคายาตราจิตตชิตเสนารีปุณณสุตินรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยรกเสสุรโพชเตชาชยชยพระเมตกนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปเตกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปะโคจ จันทิมาราวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจะปาชนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัทธารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสาภชัยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเจนะชัยโสทิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเจนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพ ติมันเตปโมติตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีสีปัทวิปุคเรอภิเสกิสาปพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง ปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเทปทากิเนเตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสะเทหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนอติกตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินสาสนังยากาติปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนราคายุตกาเลภวัสสันตุวัสสังวาสาวราหกาโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิติสุขังอรหันตุยะถารัง